โอเคเลยนะครับหากท่านผู้ชมนะครับกำลังมองหาร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass นะครับผมแนะนำร้านด็อกบักเลยนะครับท่านผู้ชมนี่เลยนะครับผมทุกคนอ่าเติมระบบ ไอ ดี Pass rate เจ็ดเลยนะครับผมขั้นตอนก็ง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยนะครับเพียงแค่สามขั้นตอนนะครับผมทักเพจโอนเงินและรอรับสินค้าได้เลยนะครับท่านผู้ชมเอออย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ โอเคนะครับผมผมมีร้านมาแนะนำนะครับนั่นคือร้าน Heart King เลยนะครับผมทุกคนร้านนี้นะครับบริการรับหาดาวในแบบ Blox Fruits นะครับและยังมีทำผลตื่นด้วยนะครับผมและยังมีแบบฟาร์ม mastery อะไรอย่างงี้ด้วยนะครับทุกคนก็บอกเลยว่าอืมก็คุ้มนะครับทุกคนก็แบบเป็นร้านเปิดใหม่ด้วยนะครับอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม โอเคเลยนะครับผมทุกชมทุกท่านนี้ครับผมต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมทุกคนวันนี้นะครับผมทุกคนเนาะก็อยู่กับผมเช่นเคยเลยนะครับทุกคนอยู่กับผมเทพเจ้าโนหนึ่งแห่งวงการ Roblox นั่นเองนะครับผม ไม่ใช่เหรอ <laughs> วันนี้นะครับคนก็แบบ ผมก็ทำการปลอมตัวเป็นทำไมท้องฟ้ามืดวะแป๊บนึงขออนุญาตเปลี่ยนเซิร์ฟกันสักครู่หนึ่งละกันนะครับทุกคน โอเคทุกคนมาทุกคนผมทำการเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาปลอมตัวเป็นพี่เบคบอยของเรานั่นเองนะครับผมและเราจะมาทำการนะครับ ทำตัวเป็นคนดีหนึ่งวันในเกมนี้เองนะครับนะครับทุยนะครับผมทุกคนหลังจากที่ผมโดนดราม่าคลิปที่แล้วมานั่นเองนะครับทุกคนอืมก็ไม่รู้นะมันจะดราม่าอะไรกันนะกันหนานะครับก็วันนี้นะครับทุกคน ก็เลยจะมาทำตัวเป็นคนดีหนึ่งวันแล้วกันนะครับทุกคนอืมก็จะเป็นยังไงนะครับก็อย่าลืมติดตามรับชมคลิปกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กันก่อนอุ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยกูมันเป็นคนดีนะเฮ้ย เดี๋ยวท่านผู้ชมท่านผู้ชมเคยประสบปัญหากันไหมครับว่าอยากได้ผลถาวรเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่ราคาในเกมเนี่ยโคตรแพงนะท่านผู้ชมเติมไปกว่าจะไม่คุ้มนะครับผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชม Crystal Shop นั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมรับกดผลถาวรเริ่มต้นเพียงสิบบาทเองนะครับผมท่านผู้ชมอ่ะมีแฟนเพจด้วยนะครับผมอย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยนะครับมีบริการ Blox Fruits กันด้วยว่ะท่านผู้ชมโอ้โหมีบริการรับฟาร์มนะครับโลกูนนี่ไม่ไฟติ้งก็มานะครับผมท่านผู้ชมจังหวะนี้นะครับท่านผู้ชมห้ามพลาดแล้วต้องไปใช้บริการกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชม เอาล่ะท่านผู้ชมวันนี้ผมมีร้านบริการรับกดผลมาฝากนั่นเองนะก็คือร้านช็อกโกสตอร์เลยนะครับผมท่านผู้ชมบอกเลยว่าราคาร้านนี้ถูกจริงๆนะครับผมรับกดผลนะครับผมเริ่มตั้งแต่หกบาทเลยนะโอ้โหบอกเลยว่า เป็นร้านคุ้มมากนะครับผมมีบริการ game pass ต่างๆด้วยนะครับราคาถูกแล้วก็แถมยังมีระบบเติม Robux ไอ ดี Pass ด้วยนะครับผมจังหวะนี้ต้องไปใช้บริการกันแล้วนะครับ let's go ไอ้นี่มันจะฆ่ากูแล้ววะเฮ้ยท่านผู้ชม เอาเอาเอา เอาเฮ้ยกูเจ้าของเกมนะเฮ้ย อะไรอะเฮ้ยผมผมโอ้ผมมาช่วยคุณนะเฮ้ยโอ้ยไม่ไม่ใช่ละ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 มันอะไม่ใช่ละมันอะอย่าอย่าอย่าเออครับน้องอุ๊ยอุ๊ยตายนะน้องพี่จะมาช่วยน้องครับน้องพี่จะมาช่วยเอง เอาเฮ้ยโอ้โห ได้เล่นนะครับไอเนี้ยได้เล่นนะครับท่านผู้ชมขอเว้นให้ผมคนนึงเถอะ ขอเว้นให้ผมคนนึงเถอะ ไม่ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว อะไรอย่าปัญญาอ่อนครับน้อง อย่าเออครับน้อง รู้ว่ากูเออเองครับเปล่าทำไมทำไมพี่ตีมันไม่เข้าอ่ะเฮ้ยพี่ตีมันไม่เข้าอ่ะเฮ้ยเฮ้ยพี่งงว่ะเฮ้ยพี่งงว่ะ เกิดอะไรขึ้นวะ อะไรอ่ะ พี่ตีมันไม่ได้ว่ะเฮ้ย งงนะรู้พี่ต้องใส่หาขี้ก่อนเหรอ อ๋อก็โดนอยู่นี่น่ะอุ้ยโอ้โหเดี๋ยวผู้ชม มาอะไรมันวะเฮ้ยไอ เหลี่ยมเตอร์เนี่ยไอเนี่ยเหลี่ยมเตอร์เนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอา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  โอ้โห เสียค่าหัวกับมันมาเยอะเลย เฮ้ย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 ไม่เลิกว่ะ ไม่เลิกว่ะเฮ้ย โอ้โห โอ้ ดูดีนะผู้ชมสังคมมันเลี่ยมอย่างนี้จะให้ผมเป็นคนดีได้ไงวะเฮ้ย กูละกูละงงใจพี่ละงงนะผู้ชม อย่าเออครับน้องอย่าเออครับน้องน้องอย่าเออครับน้อง ดูมันดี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  เอ้ย คลิปนี้แหกปากหน่อยละกันเออไอ้โง่ ไม่ไง เห็นแล้วหงุดหงิด เอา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 ไม่เลิกนั่นไม่เลิกกันนั่น พี่ละงงใจว่าน้อง เอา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  อ้าว ไอ้ ท่านผู้ชมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วน้องมันไม่ใช่แล้วน้อง อย่าเออดิเฮ้ย โอ้ไม่ไง อะไร ไอ้แก่ อย่าปัญญาอ่อนครับเออควาย โอ้โห ท่านผู้ชมก็ดูเอาจะให้ผมเป็นคนดีได้ไงท่านผู้ชม หมดเลยคอนเทนต์นี้หมดหมดกำลังใจอะเอาเอาเอาเรือผีสิงบนนี้ เอาเอา เอา เฮ้ยโปเฮ้ยโป โปน้องโป ท่านผู้ชมผมเจอมีโปหนึ่งลายนะท่านผู้ชม มาดิมาดิควายอุ๊ยขอโทษละกันอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไรหล่ออุ๊ยไรหล่ออุ๊ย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 ท่านผู้ชมดูดีจะให้ผมเป็นคนดีได้ไงวะ ฮะ หึ ไม่หรอมีผลสายฟ้าแล้วเก่งหรออย่าให้ได้เปลี่ยนผลนะ ท่านผู้ชม ผมว่าเป็นคนดีในคลิปนี้ไม่น่าจะเป็นได้นะครับทุกคน ทำความดีหนึ่งวันไม่ใช่แล้วนะครับ อุ๊ยมาสิน้องมาสิมาสิไม่ตามมาหรอไม่ตามมาหรอ พี่ผลน้ำแข็งนะน้อง พี่ผลน้ำแข็งนะน้องอย่าลืมครับอย่าลืมครับ โง่ครับน้องโง่ครับน้อง วันนี้ไม่ได้เป็นคนดีว่ะเฮ้ย เอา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 เฮ้ยมันเล่นลุมว่ะเฮ้ยมันเล่นลุมว่ะเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละ หืม หืมไรหรอหืม ไรหรอ ไม่ได้เก่งเลยนะ ไม่ได้เก่งเลยนะน้อง โอเคนะครับผมทุกคนตอนนี้นะครับเราจะได้ทำเริ่มการทำความดีกันนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับผมก็ได้เจอคนที่เราจะช่วยกันแล้วนะครับทุกคนมีสองคนเลยแน่เดี๋ยวเราจะช่วยเขากันดีกว่านะครับผู้ชมทุกคนโอ้ยจะ damage ผมแรงไปว่ะ อุ้ย อ๋อ damage พี่แรงว่ะน้องพี่พี่ทำไงอะ เดี๋ยวพี่ช่วยตีแล้วกันนะครับน้องชอ มันตีบอสตัวไหนกันอะ เดี๋ยวพี่ช่วยครับเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ก่อนเดี๋ยวพิมพ์ก่อนเดี๋ยวพิมพ์ก่อนเดี๋ยวช่วยเดี๋ยว ช่วย เขาเป็นคนอังกฤษหรือเปล่าวะ ตีให้ อ่าอ่าอ่าน้องน้องน้องเอาเลยน้องเอาเลยเออ นี่เป็นไงไวขึ้นเลยใช่ไหมน้องชอ เป็นไงไวขึ้นเลยนะเนี่ยไวขึ้นเลยนะเนี่ย มามามาเรามาเป็นคนดีเฉยเลยนะครับ ชึบชึบชึบ อุ้ยเอาพี่ขอโทษน้องพี่ขอโทษ น้องหายไปไหนแล้ววะ พี่เพอค้าครับน้องพี่เพอค้าครับน้องพี่ขอโทษครับน้อง เดี๋ยวพี่รอช่วยนะครับทุกคน อ่ะน้องพี่ช่วยเอาเลยเอาเลย ใส่เลยใส่พี่เลยใส่พี่เลยใส่พี่เลย เออ ไปเลยครับไปเลยครับน้องชอไปเลยครับน้องชอ อ่าเฮ้ยคนคน เออไปไปช่วยน้องช่วยน้อง อ่ะ โอเคเดี๋ยวพี่ช่วยช่วยใช้มีคนด้วยนะครับผม มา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 โอ้เลย โอเค เดี๋ยวพี่ไปทางน้องไปละไปละไปละไปหาคนใหม่กันดีกว่าทุกคนเฮ้ยการเป็นคนดีก็ดีเหมือนกันเลยเนี่ยทุกคน ว่าไปนั่นโอเคนะครับผมทุกท่านทุกคนนะครับเหมือนเราจะเจอคนที่เราต้องการช่วยแล้วนะครับผมทุกคน เขาอยู่ไหนของเขาเอาอยู่นู่นนะครับทุกคนเอาเอาเอาวับกลับมาซะงั้นนี่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการช่วยน้องคนนี้นะครับน้องเขาคือใครอะไรยังไง ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย โป๊เปล่า น้องโป๊เปล่าเนี่ย อ๋อมีเวลขึ้นเน็ตพี่ก็ดีนะ เน็ตพี่ก็ดีนะไม่ใช่นะไม่ใช่นะ น้องโปหรือเปล่าน้องโปหรือเปล่า I can help.
อ๋อน้องอ๋อน้องเขาอยู่นู่นน้องเขาอยู่นู่นน้องเขาอยู่นู่น โอ้โหแหมทำไมระยะไปไกลจังวะ ฉันจะช่วยคุณนะ เรา ally เขาก่อนเรา ally เขาก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ว่ะเจอเปิดโปว่ะเฮ้ยโปว่ะเปล่า ชมโป พี่เบคครับพี่เบคพี่เบคผมฟ้องกับพี่ พี่เบค ผมเจอโปว่ะผมเจอโปว่ะ พี่ผมฟ้องครับพี่ ผมเจอโปอ่ะพี่
น้องโปเนี่ย เฮ้ย น้องโปน้องโปน้องโป เอาไปเอาไปเอาไปเจอโปพี่
โอเคนะครับผมทุกคนก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปวันนี้นะครับทุกคนก็พอเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับผมทุกคน มันไม่มีใครให้ผมได้ช่วยเลยนะครับแล้วก็ดูดิแต่ละคนผมเข้ามาผมก็โดนฆ่าเข้ามาก็เจอโปก็ดูนะครับผมไม่จำเป็นต้องช่วยใครเลยนะครับทุกคนก็โปรดรู้ด้วยนะครับผมวันไหนที่ผมไปเกรียนคนนะครับอย่าดราม่ากันนะครับน้องชอเออเข้าใจแล้วใช่ไหมเข้าใจแล้วก็พี่จะขออนุญาตปิดคลิปเลยละกันนะครับใครชอบมันโปรไม่เลิกเลยวะใครชอบใจนะครับทุกคนก็อย่าลืมที่จะกดไลค์เป็นกำลังใจคนละหนึ่งไลค์นะครับและอย่าลืมฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับทุกคนที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมอย่าลืมไปเข้าลิสต์กันด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปอะไรอย่างนี้เนาะก็วันนี้นะครับเบคบอยคนนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับผมทุกคนใครชอบใจนะครับไปแล้วนะครับผม See you ไปละ